สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Gun Girl เหมือนเดิม วันนี้มีอีเวนต์ใหม่มาตั้งแต่ห้าโมงเช้า เออน่าจะเป็นอีเวนต์ฟาร์มอีกแล้วมั้งครับเนี่ย นะ น่าจะฟาร์มเนาะ ใช่ไหมมันไม่มีแข่ง rank ใช่ปะใช่ เห็นว่ามี หนึ่งพัน เพชรด้วยนะครับ ที่ผมเห็นแวบๆมา อยู่ไหนเอ่ย นี่ครับโอ้ เจ็ดพันห้าร้อย แต้มเท่ากับ หนึ่งพัน ได้ได้ได้พันเพชรเลยนะ อย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่ามาให้คืนทุนสำหรับคนที่ปั่นขนเขียวอย่างเงี้ยเหรอ คุ้มไหมเนี่ย แต่ว่าขนปั่นอีเวนต์ขนเขียวนี่ได้ เสียเพชรไปเยอะอยู่นะ แต่ผมน่าจะเหลืออีกครั้งนึงน่าจะลงได้แล้ว เออผมยังปั่นไม่เสร็จเลย อีกรอบนึงผมก็ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวมาลองอีเวนต์ใหม่กันดีกว่า ดูซิว่ามันจะยากสักแค่ไหน แต่ผมว่าไม่น่ายากอะโอ้ มีน้องฮิวขึ้นมา ไป เซตนี้แหละ เราไปลุยเลย ไม่อยากให้เสียเวลา ลุยกันเลย
心灵会出发喽！
เซตนี้เซตเดียว ผ่านทุกด่านไหมเนี่ย
这个吧，有没有
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
做朋友的呢？不是，这么多，
ยาวไป
感觉像是聚会一样呢。距离心
อืมใช้ได้
的世界又近了一步。
ได้เจ็ดสิบห้าแต้ม มันก็ยังก็ถือว่าแต้มน้อยนะ ก็เท่ากับอีเวนต์ขนเขียวเนาะ แต่ว่า มันแค่หมื่นหกเองอะ เอ้ยอ๋อไอ้นี่ผมมีแล้วนี่ เอาไว้เล่นกับเซตดีว่า พูดถึงเซตดีว่าผมอยากเอามาเล่นว่ะ ผมขอมาเล่นแล้วกัน เห็นไม้กระทาที่ไม่ได้ มัน เอาอะไรออกอีกเนี่ย เซตนี้แล้วกัน เขียนหน้า เฮ้ย เอาชิลินดีกว่า เออ เห็น เห็นไม้กระทาที่แล้วผมผมอยากเอามาเล่นมากเลย
魔法。
จริงๆแล้วผมอยากเอาหุ่นมาไว้นี่ ใช่ไหม เอาไว้นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้องเอาปืนกลมา เอาตัวไรเฟิล อยู่ไหนเนี่ย เราต้องเอาปืนกีตาร์มา สเปรย์มานี่ สเปรย์ใช้อะไรดีนะ ใช้นี่นะ ใช้สองสเปรย์ ผมเชื่อว่าเซตนี้น่าจะผ่านได้ทุกด่าน เอ่อ หาตาก่อน นี่ตานี้ใส่ไป มาบ้าใช่ไหม แล้วใส่ตาอะไรอีกอะ ใส่ตานี้ได้ไหม มันใส่กับตานี้ได้ไหมทุกคน อืม ใส่ตานี้มันจะฮิวเลอร์ไม่ขึ้นถ้าใส่ตาเบียวใส่นางฟ้าแล้วกัน อย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะออกเดินช้าหน่อยเฮ้ยไม่ช้าสิน่าจะเดินเร็วอยู่เฮ้ยมาอันนี้ถ้วยกาแฟผมไม่บวก ผมขอบวกอันนี้ก่อนนะ เป็นไม่ได้ไงจะไม่บวก มันอเวกได้นะตามจริงมันอเวกได้นะเนี่ยผมอเวกหรือยังยังไม่ได้อเวกหมดเลยไม่มีของด้วย <laughs> ไม่มีของจะได้มานานแล้วไม่เคยใช้เลยนะยังศูนย์อยู่เลยดูสิ ยังไม่แบบ คือได้จนลืมอ่ะ คือได้มาแบบ อ่ะมาอยู่ในมาอยู่ในกระเป๋าตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรประมาณเนี้ย ไปงานเซตนี้ไปดูดีกว่า นี่น้องเซตนี้บอกเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องเอาชุดนี้ไปด้วย นี่
今天要去哪里玩呢？
เสื้อว่าเซตนี้น่าจะผ่านอยู่
我想和西
ไปเลยนี่แน่
我们是
เออผมลืมกระทามาเออต้องใส่กระทาด้วย วิ่งแรงอยู่นะ
这么多，感觉像是聚会一样呢。我已经玩够了，
อืมผมลืมไปผมลืมใส่กระทามาต้องใส่กระทาด้วย
不客气啦。这么多，感觉像是聚会一样呢。我们是这么多，感觉像
นี่แน่
聚会一样
โหเลือดสองหมื่น <laughs> เลือดเลือดเยอะเลือดเลือดเยอะมันจะแปลว่า ดีนะโดนบอลตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตายง่ายๆเลยนะ เออผมว่าแล้วผมลืมอะไร ใส่ผิดของออกมา เราไม่เอาอันนี้เราต้องเอาอันนี้น้ำยาอยู่ไหนอยู่นี่นี่เออต้องเอาอันนี้มาใส่ ลืมได้ยังไง ไปลุยกันเลยเซตนี้แหละเรา
西灵议会出发喽！
คิดถึงเซตนี้จังเลย
这么多，感觉像是聚会一样呢。我们是
นี่ไง
这么多，感觉像是
โอ้ ใช้ได้อยู่นะ
再多也没有用的。那我就不客气啦，来再多也没有用的。我们是这么多，感觉像是聚会一样呢。
ได้หมดอะครับ
这么多，
ได้มา
感觉像是聚会一样呢。这么多，感觉像是聚会一样呢。来再多也没有用的。
อืม อืม
给西灵捣乱的人都已经受到惩罚了。
มาใส่ตาแม่น้ำได้ไหมผมผมไม่มีตาหัวใจอะดิใส่ใส่ตา ใช่ไหมโหแต่โหใส่ตานี้เลือดสามหมื่นเลยอย่างว่าปืนมันก็ฮิวเลือดอยู่มาเรามาลองกันหรือใส่ตานี้เป็นยังไง
西林会用魔法改变一切的。
ผมว่าเลือดน่าจะหายวูบเลยกดทิ้ง
尝尝这个吧，这么多，感觉像是聚会一样呢。
ไม่ได้ใส่ใส่ตานี้ไม่ได้คือถ้าใส่ตานี้มันต้องเล่นคู่กับเอ่อถ้าใส่ตาคาริบัตมันต้องเล่นคู่กับตานี้ไม่งั้นมันจะแย่ผมเชื่อว่ามันมันเนี่ยมันต้องเล่นคู่กับตานี้แต่ว่ามันผมว่ามันจะขัดมันจะขัดกับเซตที่ว่าใส่เหมือนเดิมอันนี้นะมันจะขัดกับตรงที่ว่าเซตเนี้ยมันต้องมันต้องมีเลือดเยอะๆมันถึงจะแรงอืมถ้าเกิดถ้าเกิดมีเลือดน้อยมันก็จะมันเบาไงไม่รู้อะเนี่ยนี่แหละปะเซตนี้รูดรูดดีกว่า
西林会用魔法改变一切的。
ยังยังไม่ไปถึงไหนเลยมัวแต่เปลี่ยนเซตเปลี่ยนไปมานี่นะเดี๋ยวก็ไม่จบสักทีหรอก
还没完哦，
เอาเข้าที่ห้าหมื่นเออ damage น่ารักจังเลย
会一样呢。那我就不客气啦，这么多，
มาตี้มาตี้มาตี้มอนนะมาตี้นี่แน่หายตัวอะไรมามาหายตัวอะไร
不能吃，
มาสิมาสิ
那我就不客气啦。
นี่แน่มาสิ
你要和西林玩吗？
อืมก็ถือว่าแรงอยู่นะ
给西林捣乱的人都已经受到惩罚了。
ก็ถือว่าแรงอยู่นะโอ้โหหน้าแรกหน้าหน้าแรกเพิ่งจบงั้นเอาทีละหน้าเลยไหมแบบตัด part part ละหน้าพอ
西林会
สามหน้าก็สาม part สี่หน้าก็สี่ part เอ๊ะมันจะเยอะเกินไปไหม
有没有想和西林做朋友的呢？这么多，感觉像是聚会一样呢。那我就不客气啦。
ไม่เล่นนานแล้วไม่ได้แตะเลยเซตนี้โอ้โหนานมากเลยมันเก่าแล้ว
感觉像是聚会
สมัยผมเล่นใหม่ๆเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะเซตนี้มาก่อนเนี่ยแบบเป็นเซตที่แบบผมชอบนะ
用的。
มันมันเป็นปืนที่ยิงแล้วหิวเลือดเดี๋ยวเมื่ออนาคตก็มีเจ็ดดาวนี่ปืนกีตาร์ ของดีเลยแหละ ได้หมด มาเตรียมน้องรถทงรถถังมาสิรถทงรถถังอะไรรถทงรถถัง บอสอะนี่ไงบอส <laughs> บอสบอสหายเลยหงายเลย โอเค ต่อไป part ที่สอง ก็สำหรับ part สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้า แต่เดี๋ยวผมจะเล่นไปเลยนะ เดี๋ยวมาตัดตัดเป็น part เอา ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่